รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน โรงพยาบาลวิภาวดี สยามปาร์คซิตี้ สวนสยามทะเลกรุงเทพ เพลย์ไทม์ สวนสนุกปลุกปัญญา
สวัสดีพร้อมๆกันเลยครับหนึ่งสองสามสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตามฝันนะครับก็เราตามฝันมาหลายฝันแล้วนะฮะแต่ละฝันของน้องๆนี่ยิ่งใหญ่กันทั้งนั้นนะครับหลากหลายกันมากวันนี้ครับน้องๆทั้งสามคนเป็นอีกสามตัวแทนของความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่มั่นใจนะครับว่าหลายๆคนก็มีความฝันแบบนี้เช่นกันเขาฝันอยากเป็นอะไรและวันนี้เราจะตามฝันอะไรกันนะครับอย่าพลาดแต่เรามาเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกับน้องๆทั้งสามคนกันก่อนดีกว่า ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุญญพัฒน์โอภาสวิบูลย์ชื่อเล่นน้องปันปัน อยู่โรงเรียนเลิศล่า ขึ้นป สอง วันนี้จะมาเป็นนักร้อง
แล้วน้องปันปันมีแฟนยัง
ไม่มี
อ้าวทำไมไม่มีเดี๋ยวนี้เขามีแฟนหมดแล้ว
ก็ไม่มีเด็กเขาไม่มีกัน
โอ้โหเป็นแฟนของพี่ปะ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายฮาโรลมาเกล่า ผมเรียนที่ เล เอา ผมเรียนที่โรงเรียนเลิศล่ากะกะกะ ผมเรียนที่โรงเรียนเลิศล่า กัญจนาพิเศษครับ แล้วก็ชอบร้องเพลงกับเต้นครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนกรเจริญสุขครับชื่อเล่นชื่อน้องเลียวครับ ผมอยู่โรงเรียนเลิศล่าครับ ผม ชอบเรียนวิชาไซแอนซ์ครับแล้วผมอยู่ชั้นป สองทับหนึ่งครับโตขึ้นอยากเป็นนักร้องเพราะว่า
เวลาผมร้องเพลงแล้วทำให้ทุกคนมีความสุขครับ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ ยังรอเธอเสมอ ทุกครั้งหายใจใจ ไม่อยากมีชีวิตเอาไว้ต่อไป ก็มันก็ไม่หายจริงๆเพราะหัวใจรักแค่เธอ
ตอนนี้นะครับรู้จักกับน้องๆกันแล้วอืมเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะพาน้องๆนะครับเข้าไปข้างในโรงเรียนเพราะว่าแหมจะตามฝันอยากเป็นนักร้องทั้งทีไม่ใช่เอาไมค์ให้เลยง่ายไปเราต้องไปเริ่มต้นด้วยการ เรียนร้องเพลงกันก่อนนะฮะและเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจัดให้จัดใหญ่นะครับกับครูแอนนันทนาบุญหลงนะครับพาน้องๆไปสอนร้องเพลงก่อนที่จะไปตามฝันกับการเป็นนักร้องอาชีพกันเข้าไปเลยไหมไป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 หาครูแอนหาครูแอน
ขับเครื่องบินขับเครื่องบินบึ้นบึ้นบึ้น
และในช่วงหน้านะครับเราจะไปดูกันว่าน้องๆตัวแทนทั้งสามคนจะได้ไปเรียนรู้อะไรและพวกเขาจะได้ทำอะไรกันบ้างและจะสามารถต่อยอดความฝันให้เป็นจริงได้หรือไม่กับความฝันของพวกเขาที่บอกว่าโตขึ้นอยากจะเป็นนักร้องชื่อดัง
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน โรงพยาบาลวิภาวดี สยามปาร์คซิตี้ สวนสยามทะเลกรุงเทพ เพลย์ไทม์ สวนสนุกปลุกปัญญา
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับพามาเข้าห้องเรียนครับเพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นเรียนรู้กับการร้องเพลงกันนะครับกับนี่เลยฮะครูแอนนันทนาบุญหลงนะครับสวัสดีครับพี่แอนครับ
สวัสดีครับน้องอานสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
คนที่จะเป็นนักร้องที่ดีก็ต้องมีคุณสมบัติไง
อย่างแรกเลยนะนักร้องที่ดีต้องมีคนเป็นคนที่มีเสียงที่เพราะนะคะ
อืม
เสียงที่เพราะนี่หมายความว่ามีเสียงที่ ที่เป็นยูนิคอะมีมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
มีเอกลักษณ์
ตอนตื่นเต้นจะทำอะไรครับ
ตอนตื่นเต้นเราจะร้องเพลงใช่ไหมคะควรจะมีวิธีการให้เกิดสมาธิง่ายๆอ่ะทุกคนเอามือขึ้นมาอย่างนี้
อ่ะมาปันปัน
อ่ะเอามือขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมือประกบกันนี้
เร็ว มือมาประกบ
แล้วก็บิด เหมือนเรากำลังจะเป่า ลงไปในช่องตรงนี้เห็นไหมอืมเอามือจับกันเลย
อ่าถูกต้องครับ
เป่าช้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 าๆเรารู้สึกอะไรบ้างรู้สึกว่ามีลมร้อนเข้าไปที่มือไหมรู้สึกไหม ไม่ร้อนเลยแล้วลมเป็นยังไงล่ะหรือเป็นน้ำลาย เริ่มเย็นเวลาเราตื่นเต้นเนี่ยมือเราจะเย็นมือเราจะสั่นนะคะเวลาเราค่อยๆปล่อยปล่อยลมหายใจลงไปที่มือเนี่ยมันจะรู้สึกว่าผ่อนคลายและอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ร้อน
มือก็จะอ๋อมือหนูร้อนอยู่แล้วนะคะแสดงว่ายังไม่ตื่นเต้นนะคะ
อืม
เวลาเราเป่าลงไปช้าๆมันจะเกิดสมาธิ
อืมช้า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 ๆเบา
แล้วก็สลัดมือสลัดมือสลัดมือ เพื่อ เพื่อปลุกร่างกายเราให้ตื่นขึ้นนะคะพร้อมที่จะขึ้นเวทีแล้วนะคะอาจจะแบบมีวอร์มร่างกายด้วยนะคะเราเรียกว่า warm up โอเค
ๆอืม
อืมเข้าใจไหมครับ
โอเคครับ
เข้าใจแล้วนะคะเก่งมาก
อืม
ถ้าลองเพี้ยนทำยังไงให้มันหายเพี้ยนนะ
วิธีการทำให้หายเพี้ยนง่ายมากเลยนะคะหนึ่งเราจะต้องมีอุปกรณ์ที่ไม่เพี้ยนอยู่กับเราอย่างเช่นเปียโนไฟฟ้าตัวนี้นะคะสมมุติถ้าเราร้องเพี้ยนเราจะ สมมุติเราร้องเราได้ยินเสียงเนี้ยแต่เราร้องเป็นงา งา งานี่เพี้ยนไหม เพี้ยนเพราะว่ามันเสียงคนละเสียงกับเสียงที่เราได้ยิน
ดู
วิธีการให้เราฮัม
อืม
เมื่อกี้เราร้อง ใช่ไหมมันไม่ตรงค่อยๆเปลี่ยน แล้วค่อยร้องเป็นลา แบบนี้สำหรับคนที่มีหูที่เพี้ยนแล้วเปล่งเสียงออกมาแล้วก็ไม่ตรงคีย์นะคะมันมีการฝึกฝนได้แต่ต้องฝึกกับผู้ที่รู้แล้วก็ฝึกกับเครื่องดนตรีที่ไม่ไม่เพี้ยนก็คือเครื่องดนตรีมาตรฐานอย่างเช่นเปียโนหรือว่ากีตาร์ก็ได้แต่กีตาร์ต้องตั้งสายก่อนทีเนี้ยเวลาฝึกเนี่ยจะต้องใช้ความอดทนเพราะบางทีเขายังจูนหาเสียงไม่เจอแต่ว่าทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีธรรมชาติหนึ่งของมนุษย์ที่เราจะเจอเสียงด้วยความถี่เดียวกัน
อืม อืม อืม
แล้วเราก็จะร้องได้
มันเป็นไปโดยธรรมชาติเอง
มันจะเป็นไปโดยธรรมชาติเองอาจจะเพราะว่าเขาไม่มีไม่เคยมีไกด์มาก่อนว่าตรงนี้คือเสียงที่ถูกต้องนะคะมันมีการแก้ไขได้อย่าเพิ่งท้อใจนะคะคนที่ร้องเพี้ยน
อืม ครับผม เพราะฉะนั้นแปลว่าเพี้ยนแล้วไม่ได้เพี้ยนตลอดชีวิตนะจ๊ะแก้ไขกันได้นะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะปล่อยให้น้องๆเนี่ยนะครับเขาลองเริ่มต้นการเรียนกันนะครับในเรื่องของการร้องเพลงนะฮะจะได้เป็นนักร้องอย่างถูกต้องเป็นศิษย์มีครูกันนิดนึงนะจ๊ะถ้างั้นเดี๋ยวจะให้พี่แอนนันทนานะครับโซโล่กับน้องๆได้เลยนะครับว่า
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
จะเริ่มต้นทดสอบด้วยอะไรยังไงกันดีนะครับ
โอเค
อ่ะเชิญคร
อ่าเด็กๆออกัไปยืนข้างหน้าครับอ่าเดี๋ยวพี่แอนเดี๋ยวครูแอนจะให้เด็กๆนะคะหายใจเข้าเก็บลมนะ
บ
ที่กล้ามเนื้อกระบังลมตรงนี้นะคะหายใจเข้าแล้วพุงจะป่องขึ้นหนึ่งสองสามหายใจเข้าเออ ลมออก ลมเข้า
ลมออกปากนะอย่าออกก้นนะ
เอ่อลมออก โอเค อ่าทีนี้ เราจะลองฝึกนะคะโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลมจำได้ไหมฮ่าฮ่า
ฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ ฮะ
หันไปทางนู้น
ฮะ
ฮ่า
ฮะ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 
ดีมาก ฮ่า
อ้าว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  เริ่มแบบเออเออเออแล้ว โอเค
ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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 
นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรียนกันแบบเต็มๆมีอีกหลายเรื่องอีกหลายทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงสนุกๆนะครับที่วันนี้เราพาน้องๆเข้ามาตามฝันกันแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ก่อนนะครับ
อ้าวฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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 
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน โรงพยาบาลวิภาวดี สยามปาร์คซิตี้ สวนสยามทะเลกรุงเทพ เพลไทม์ สวนสนุกปลุกปัญญา
กลับมาตามฝันกันต่อนะครับ วันนี้เราตามฝันของน้องๆที่อยากจะเป็นนักร้องครับ แล้วก็อยู่กับครูแอนนันทนาบุญหลงกันแล้วนะครับ พามาถึงที่มาเจอกับครูเก่งๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องเข้าห้องเรียนเริ่มต้นเรียนกันแบบจริงจังสักนิดหนึ่งนะฮะมาดูซิว่าจะเริ่มต้นสอนอะไรกันบ้าง คุณผู้ชมอยู่ที่บ้านนะครับ ลองฝึกไปพร้อมๆกันนะฮะ
แฟนให้นับจังหวะด้วยสอนให้นับจังหวะด้วยนับจังหวะโดยการใช้ขามา พอเปลี่ยนค่าเป็นเม อ่ะไหนลองทำพร้อมกูแอนสามสี่มา
ขวาชิดซ้ายชิด
เม
ลงขึ้น
มา ป่าเม ดีมาก ได้ออกกำลังแล้วใช่ไหมคะ มาไหนแควนขอดูซิร้องเพลงอะไรกันเป็นบ้างนะ
Yeah.
อืม
เพลงอะไรนะ
Do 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 do. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed.
Don't
Feel like picking up my phone to leave a message at the store. And today I bet I'm not doing anything. Nothing at all.
อู้อู้
Ooh, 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 ooh.
อู้ อู้
อืมแต่ว่าพอเรียนแล้วแบบนี้บางคนเก่งแต่ในห้องเรียนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต้องไปลองของซะหน่อยนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแต่ละคนนี้พอเขาออกไปข้างนอกเขาเจอกับคนแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราจะมีภารกิจเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆเหล่านี้นะได้ตามฝันกันไปร้องและมีคนดูด้วยดีกว่า นี่อ้าวหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า
อุ๊ยอะไรเนี่ย
นี่เดี๋ยวจะให้นะฮะ
ภารกิจ
น้องๆนะครับ ถือนี่เลยร้องเพลงเปิดหมวกนะจ๊ะลุยตลาดสดกันดีกว่านะจ๊ะ
เด็กๆพร้อมจะลุยกันหรือยังครับพร้อมนะอ้าว
พร้อมนะ เย้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเมืองไทยพัทระผมจะต้องทำภารกิจที่ครูแอนแล้วพี่หันมอบให้ครับ ไปลุยกันเลยครับ
จากรายการตามฝันครับช่วยบริจาคหน่อยครับ
นอนแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำสุดแหลมคม ที่ แทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตคงไม่อยากกินขนาดนั้น สองมือจะมีแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจนไม่ท้อใจ ในคืนที่
เยอะมาก นี่เขากล้าเหมือนกันนะ ใช่ไหมให้เราไปทำเราเรายังเขินเลยอ่ะ
เป็นเรา
ไม่รักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่
ขอบคุณค่ะ
ทาง
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ช่วยบริจาคน้องๆด้วยนะคะ
ครับ
กระเถิบมานิดหน่อย
ขอร้อง
ไม่ได้แล้วเหรอ
ไป
ฮะ
ต้องไปหา
ไปไปไม่ได้ได้อ่ะ
ไม่ได้ต้องร้องก่อน
เออ ทำไงดีอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ขอร้องสองเพลงนะคะ
เพลงหนึ่ง
ขออีกเพลงหนึ่งเอาหนึ่งสองสาม
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ
เสร็จภารกิจแล้วก็
รอเธอเสมอ ทุกครั้งที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิ
เด็กๆมาทำภารกิจของครูแอนมัทนาบุญหลงนะคะ
ต เอาไว้
ช่วยสัตว์เลี้ยงค่ะ
ต่อไป ก็มันทนไม่ไหว
เดี๋ยวโยนไปหาครูแอนกับพี่อันหน่อยให้น้อง
คุณแม่นี้ได้ไหมครับขอบคุณครับ
ใจ รักแค่เธอ
โอเค
ครูแอนพี่อันครับ พวกเราทำภารกิจเสร็จแล้วครับภารกิจของเราเป็นยังไงบ้างครับผ่านหรือเปล่าครับ
มีความตั้งใจสูงใช้ได้
ตามฝันเย้
เอามากันแล้ว
อ๋อ
นี
มาแล้วมาแล้ว
่ เปิดเลยเข้ามาเลยเป็นไงบ้างโอ้ตายแล้วหัวแบนมาเลย้นะร้อน
โอ มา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 โอ้ได้ไหนดูสิ
อ่ะนั่ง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 
อุ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย
แสดงว่าได้เงินเยอะ
อ่ะเข้าไปนั่งเร็ว
ให้พี่แอนได้แนะนำอะไรกับน้องๆเขาสักนิดหนึ่งหลังจากที่เห็นผลงานในการร้องเพลงของเขาค
คนที่อยากจะเป็นนักร้องสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีความกล้า แล้วก็มีใจรักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ โอเคไหม
อืม
โอเค
ครับผมอ่ะวันนี้ครับพวกเราทุกคนนะขอบคุณครูแอนนันทนาบุญหลงกันก่อนเลยมาขอบคุณคร
ครัับยินดีครับ
บ อย่าลืมนะเข้าไปแนะนำนะครับรวมถึงไปบอกนะฮะว่าความฝันของแต่ละคนของน้องๆแต่ละคนเนี่ยคืออะไรกันนะครับผ่านทางแฟนเพจของรายการที่ Facebook นะครับแล้ว search คำว่ารายการตามฝันคลิกไลค์ให้เราก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตามฝันทุกๆฝันกันต่อไปในทุกๆวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้วันนี้เราลาไปพร้อมๆกันเลยนะครับลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ โอเค
เย้
ไหนไหนๆก็แล้วร้องเพลงต่อเลยฮ่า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  แล้วร้องว่า bye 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 bye
กระทรวงพาณิชย์ได้มีการจัดงานอนาคตเศรษฐกิจไทยภายใต้ประชาคมอาเซียนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ สุราษฎร์ธานีฮอลล์ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาสุราษฎร์ธานี ภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการและการสัมมนา เพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นประชาคมอาเซียน อีกทั้งยังมีการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดอีกด้วย
อันนี้ก็คือมิกเซอร์และอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ใช่ ใช่เพราะน้องๆต้องไม่รู้แน่นอนถ้าน้องๆรู้เนี่ย
ระดับเสียง
<laughs> พี่จะแย่พี่จะตกงาน ระวังหูหักหูแหกลูกหูแหก